กับธรรมชาติ ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งกันและกัน
ครับ
หรือว่ายังไงเห็นอย่างนี้ไหม
ใช่ครับ
อืม
เห็นเห็นว่าพอเรา เราบริสุทธิ์กับ กับทุกสรรพสิ่งนะครับเราไม่รู้สึกกลัว แล้วก็ผมเหมือนผมได้คำตอบว่าทำไม ผมได้คำตอบว่าที่ผมมาที่เนี่ยครับ ผมได้คำตอบแล้วว่า เราเอาพลังงานแบบเนี้ยมามาใช้ในการทำงาน ก็คือ ผมเห็นเลยว่าตอนที่ผมไปยืน ภาวนาอยู่ตรงน้ำตกอะครับ ทุกอย่างมันเป็นธรรมะมันบริสุทธิ์มากเลยครับ
อืม
แล้วผมก็เห็นเลยว่าอ๋อ ไอ้ที่กั้นผมระหว่างผมอะกับธรรมะก็คือไอ้สิ่งที่มันปรุงแต่ง มันไม่เป็นธรรมชาติอะครับ พอเราเห็นตรงนั้นปุ๊บผมก็เลย อ๋อเราเรามีความสามารถที่จะ มีความสุขทันทีเดี๋ยวนี้ตอนนี้ครับหลวงพ่อ แล้วก็
เฮ้ยสามโมงครึ่ง
ก็เลย เมื่อวานผมก็เลยได้ได้ปิติแบบเหมือนมัน เอ่อมันเป็นพลังงานที่ที่ดึงมาไม่จำกัดนะครับหลวงพ่อของ
อืม
เอ่อช่องของความเมตตาครับหลวงพ่อดึงเท่าไหร่ก็ ก็ไม่หมด ไม่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าครับ
อ้าว ถามว่าตอนขณะนั้นเป็นไงมีทุกข์ไหมล่ะ
โอ้หายไปหมดเลยครับละลายละลายตัวหายไปเลยครับ
เออ อืมอืม
แล้วก็
แล้วก็ดูเอาตรงเอาเอามิติตรงนั้นมาพิจารณาเดินปัญญา
ครับ
หนึ่งถ้าเข้าอยู่ในสถานะแบบนี้ไม่มีทุกข์
ครับ
ไม่มีทุกข์เพราะอะไรเพราะไม่มีตัวก็ไล่เอาเอง เออเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวัน เราก็ทำ status ตรงนี้ให้มันเกิดขึ้น อะไรที่มันยังไม่เหมือน status ตรงนี้ เราก็ปรับปรุงแก้ไขให้มันลงมาตรงนี้
ครับ
โดยใช้ทานเป็นตัวเดิน
ครับ
แค่นั้นแหละแล้วก็เดี๋ยวปัญญาเดินเอง
ครับ
แล้วค่อยมาคุยกัน
ครับ
นะ คือสิ่งที่เห็นคือเห็นสภาพความกลมกลืนที่เรากระทำเป็นส่วนเดียว เราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ
ครับ
เราได้เห็นธรรมชาติที่แท้จริง
ครับ
อย่างเงี้ยเราเห็นอย่างนี้เห็นไหมมันไม่มีทุกข์ ต่อไปก็คือ เวลาเราอยู่กับสังคมไหนก็ตาม เราจะต้องดูภาพจำลองตรงนี้ ว่ามันเป็นอย่างนี้ถึงไม่มีทุกข์ถ้าเราในสังคมที่เราอยู่ณปัจจุบันคือโลกความเป็นจริงตรงนี้ มีอะไรที่มันไม่เหมือน เราพอจะ อะไรก็เรียกเสริมสร้างปรุงแก้ไขให้มันไปคล้ายตรงนู้นเพื่อบรรยากาศตรงนู้นจะได้เกิดขึ้น
อ๋อ ครับผม
เข้าใจนะ
ครับ คือมันเหมือนกับว่ามัน เอ่อ ต้องขอบคุณหลวงพ่อนะครับที่เมตตาชวนแบงค์มานะครับ
อืมอืม
ผมรู้สึกไม่ไม่บังเอิญมีแต่ละอย่างมันเกิด
ไม่มีอะไรบังเอิญหรอก
ครับหลวงพ่อ ลืมเอามือถือไป ไปเฮียปอไปเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับมันแบบว่าพอดีเหมาะเจาะแล้วก็ เอ่อมีเด็กเด็กชาวม้งที่เขาไปด้วยครับเขาก็มีมี
ฮะ
มีเด็กชาวม้ง
เด็กชาวม้งที่เขาไปเป็นกรุ๊ปอะครับหลวงพ่อ
อืม
แล้วก็ ตอนช่วงที่เราขึ้น ขึ้นจากน้ำอะครับก็
อืม
เด็กเขาก็อยากเล่นเขาก็ถอด
คน ยังมี
เหลือกางเกงในตัวเดียวลงไปเล่นน้ำอะครับ
อืม
แล้วเราก็เตรียมเตรียมผ้าขนหนูไปด้วยแต่เขาไม่ได้เตรียมมาผมก็เอาผ้าขนหนูนั้นนะครับไปไปเช็ดเด็กอะครับ แล้วก็ พอใจมันเป็นทานมันมีความสุขตอนที่ทำให้เขาอะครับ
อืม
แล้วก็ ก็เลยรู้สึกว่าตรงนั้นมันเป็นมันกลมกลืนเป็นธรรมชาตินะครับ ก็เลยทุก พอพอเดินมรรคอะครับ มันก็ ตอนตอนเดินกลับห้องกับตอนเดินมานี่คนละ feel เลยครับ เหมือนคนละโลกเลย
ก็นั่นแหละ อันไหนที่มันยังไม่เหมือน มันขาดอะไร
ครับ
ก็นึกถึงภาพตรงนั้น
ครับ
แล้วก็สร้างบรรยากาศตรงที่ว่าคนละโลกเนี่ยให้มันเป็นเหมือน
ครับ
มันขาดอะไรขาดทาน
ครับ
ขาดการมองมุมนี้อะไรเงี้ยก็ทำไป เข้าใจนะ
เข้าใจครับ
อ้าวน้อยมีอะไรไหม มุย
มวยมวยก็ทำแบบหลวงพ่อบอกว่าหัวใจมันเต้นแรงตอนตอนนอนเนาะหลวงพ่อ
เออก็เต้นแรงก็เต้นแรง
เต้นแรงมากเลยแล้วก็ให้ทานเขาให้ทานเขามันก็จะซอฟลงมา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 แล้วก็นอนไปเลย
อืม เออก็นอนไปเลยก่อน ก็ไม่เป็นไร
ช่วงช่วงนี้ได้ทานมากเลยอันพี่สอนอ่ะ สอน
อืม
เขาจะบอกทาน บุญบอกผ่านบุญว่า ให้เมียก็ให้พีนบอกมีพีนมีอย่างนะที่เขา บุญนะ
ข้าวยัง
บอกทานให้ให้ทานเมียนก็ กับพระ ไป ไปทำบุญทุกอย่างนะหลวงพ่อ
เออเอาก็ทำไป
<laughs> แล้วก็ได้ปิติตรงนั้นมา
โอ้ มากราบสวัสดี Good morning
ได้ปิติตรงนั้นมาแล้วก็สะสม แล้วก็มาเมตตาเมตตาเมตตา ทำอย่างนี้ถูกไหม
เออทำไปก่อน
ก็
เดี๋ยวปัญญามันเกิดขึ้นทีหลัง เกิดแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ปรึกษาน้อยก็ได้ปรึกษานิดก็ได้นะ
ได้
เดี๋ยวไม่ก็ เดี๋ยวช่วงนี้มันเปิดแล้ว เราว่างก็เดี๋ยวนัดกันเราก็เข้ามา
อืมค่ะ
นะ